วันนี้จะพูดถึงเรื่อง
แนะแนวปฏิบัติ
การตั้งเป้าหมาย
อืม
คือบางครั้งเนี่ยอย่างกรณีพระมหาชนกก็คือตั้งเป้าหมายก่อนใช่ไหมว่าจะ
ไปอยู่ตรงนั้นอ่า
ไปที่เมืองมีลาถา
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็กำหนดทิศแล้วก็ว่ายไปสู่เป้าหมายนั้น
วายไปอ่า
อืม
ก็ถึงจะมองไม่เห็นฝั่งแต่อย่างน้อยก็รู้ว่าเป้าหมายคือจะไปที่เมืองมีลาถา
ทิศนี้อ่า
ที่ทิศนี้แล้วก็เพียรพยายามว่ายน้ำไปนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ ความจริงผมก็จัดรายการวิทยุเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็กำลังเริ่มหลักสูตรนี้เหมือนกัน ผมก็บอกว่าเรื่องการตั้งเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่เราจะปฏิบัติการพลิกชีวิตของเราเนี่ยคือคนแต่ละคนเนี่ยมีสถานะทางว่าจริงๆสถานะทางการเงินแตกต่างกันไปบางคนอาจจะอยู่ในภาวะมีหนี้มีสินการตั้งเป้าหมายก็แบบหนึ่ง ใช่ไหมฮะบางคนอาจจะอยู่ในฐานะไม่มีหนี้มีสินแต่ใช้ชีวิตแบบสบายๆแต่เกิดมีความรู้สึกว่า ชีวิตมัน มีอะไรไม่แน่นอนในชีวิตเยอะแยะอยากจะเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตบ้าง เริ่มป้องกันความเสี่ยงให้กับชีวิตบ้างเริ่มมองถึงการเกษียณอายุบ้างมองยาวๆไกลๆบ้าง
อืม ครับ
บางคนอยู่ในวัยทำงาน รู้สึกว่ามีรายได้มีความมั่งคั่งขึ้นในระดับหนึ่งแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าทำยังไงจะให้มันมั่งคั่งยิ่งขึ้นขึ้นไป เพื่อให้เป็นอิสรภาพทางการเงินอย่างที่ว่ากันหรือบางคน เป็นไม้ใกล้ฝั่งแล้วกำลังจะ60อยู่แล้วแต่ยังมีความรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรเลย
ตอนนี้ 60ใกล้ฝั่งแล้วเหรอ
60 เกษียณ
หมายถึงเกษียณ
อ๋อ
เออพี่บอกใกล้ฝั่ง
หรือบางคนที่เกษียณแล้ว
ครับ
ไม่ค่อยมีเงินมีทองจะทำยังไงอันเนี้ยหลากหลายแล้วแต่อายุแล้วแต่อาชีพแล้วแต่อะไรทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยถามง่ายๆก่อนว่า ตั้งเป้าหมายนะ ตั้งเป้าหมายนะชีวิต เอาสมมติเอาโฟกัสเรื่องการเงิน สำหรับปีที่จะถึงนี้และในอนาคตมีการตั้งเป้าหมายในใจไหม
ผมมีแล้ว
มีไหม
ปีนี้ตั้งเยอะ
ผมมีแล้ว
เอายอ
1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีแล้ว
เอายอ
หนึ่งก็คือผม ได้รับการสอนสั่งจากบุคลากร
ครับ
ชั้นนำด้านการเงินรอบๆตัว ทุกคนขู่เหมือนกันหมดว่าหลังเกษียณเนี่ยถ้าไม่ได้ทำงานจะเอาเงินที่ไหนกินใช้ มีเรื่องที่เขาเอามาโน้มน้าวกันเยอะแยะว่าโอ้โหพอแก่เฒ่าจะต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ จะเอาที่ไหนเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมตอนนี้ก็คือแค่ว่า เกษียณแบบหยุดทำงานแล้วเนี่ยผมมีสตังค์พอที่จะอยู่ ไปจนเอานะจะไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตั้งเป้าหมายแล้ว
อืม
เช่นอาจจะเป็นตัวเลขทางการเงินว่าเมื่อเกษียณควรจะมีกี่ล้านกี่ล้าน
ประมาณนั้น ครับ ใช่ซึ่งมันจะทำให้เราอยู่ได้ในระดับหนึ่ง
อื
คือมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ส่วนใหญ่จะไปทำเพิ่มไหวไหมไม่ไหวนะไม่เป็นไรละเป็นเรื่องภายหลังแล้ว
ม เปิดเผยได้ไหมเปิดเผยได้ไหม
สัก10 ล้าน
ว้าว
สัก10 ล้าน
นี่กะใช้หลังเกษียณเดือนเท่าไหร่
ก็2-3 หมื่นนะพี่แต่ถ้าทางผมจะอายุยืนอ่ะหมอเขาทำนายว่าผม90จะกระสอบกระแสะ
อ๋อ2-3 หมื่น โอ้โห
จะเริ่มมีอาการไอ
โอ้โห
ผมเลยกลัวไม่ใช่อะไรตายไม่ว่านะ
อ๋อ
ไม่อยากทรมาน
กลัวมันกลัวอยู่นานน่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเผื่อตัวเลขไว้หน่อยแล้วถ้ามันจะเหลือสมมุติว่าใช้ไม่หมดก็ลูกหลานก็เอาไปก็คิดเท่านั้น
อืม ก็ตอนนี้ก็ตุ๊กตาอยู่ที่สัก10 ล้าน
ใช่
มาได้ถึงครึ่งทางยัง
โอ้โหยังไม่ได้เสี้ยวเลย <laughs> เขาว่ากันจริงๆยังไม่ได้เสี้ยวแต่รู้
โอ้ระยะวิ่งเหลือน้อยแล้วนะ
ใช่แต่รู้วิธีการเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าจากนี้ไปเยอะ
พูดอย่างนี้น่ากลัวนะพี่
อ้าวเขาระยะวิ่งถึงเกษียณเขาอีกกี่ปี
เอาจริงๆใช่ ผมอีก20 ปีเอง
เฮ้ย ไม่ถึง
เกษียณพี่ให้ผมเกษียณเท่าไหร่ ไม่เมื่อก่อน
อ้าวคุณนะ
สมัยก่อนนะเขาอาจจะมองเกษียณอยู่แถวสักเท่าไหร่
60
หกก็ใช่ไงพี่คิดว่าผมเท่าไหร่ครับเดี๋ยวพี่
ก็ประมาณเท่าไหร่40 กว่า
อ่ะ 40 เศษๆเอาว่างั้น
ใช
เอ่ อ
ก็อยู่ประมาณ 20 ปี
บวกลบแล้วบวกลบ 20ปีแล้วคุณใกล้เคียงกันแล้ว
เออ จริงๆยังไม่เห็นอะไรเลยนะ ยังไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าก็ตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ปีนี้ก็อย่างที่พี่โก้รู้อะเราก็กำลังจะเดินหน้า
ไม่ระยะไกลมองไหมอย่างเขาอะคิดถึงเกษียณ
อ๋อระยะไกล ว่าจะมีเท่าไหร่กี่ล้านเหรอโอ้ไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่คิด
ยังไม่คิดขนาดนั้น
อย่างเงี้ยเขามองระยะเป้าหมายระยะยาว ส่วนว่าจะมีระยะกลางระยะสั้นหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวว่าอีกทีแต่คุณนี่มองระยะสั้นก่อน
สั้นกับระยะกลางแต่ระยะยาวยังไม่ได้มอง
กับระยะกลาง อันนี้คือก็จะมี
ถ้าสั้นกับกลางสำเร็จยาวไม่ต้องพูดถึง
สั้นกับกลางสำเร็จยาวไม่
คือเขาพูดง่ายคือเขากำลังจะทำธุรกิจบางอย่าง
อ่า
เออ
ซึ่งถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยเงินทองไหลมาเทมา
จ็อบก็จ็อบเหอะ
ประมาณนั้น
จ็อบก็จ็อบเหอะ
ประมาณนั้น
ขอให้สำเร็จ
สาธุ
<laughs> อ่ะแล้วยังไงมันยังไงมันตั้งเป้าหมายยังไง
อ่ะก็นี้ก็คือผมกำลังจะบอกว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญคือผมก็พูดในรายการวิทยุที่ผมจัดเนี่ยผมว่าเอางี้ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยลองไปคิดตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณดูซิตอนแรกบอกลอยๆไปก่อนนะคุณไปตั้งเป้าหมายมา
ครับ
คนก็ไปคิดสารพัดละว่าจะตั้งเป้าหมายอะไรวะ
อืมอืม
ก็มีคนคนหนึ่งเนี่ยส่งเมลมาหาผม ชื่อคุณวิ เขาก็มีรายละเอียดอย่างนี้เขาบอกว่าจากการที่ได้ฟังในรายการ101ปฏิบัติการพลิกชีวิต ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความรู้สึกอยากตั้งเป้าหมายเหมือนกันแหละ แล้วเขาท้าทายผมกับผู้จัดร่วมเนี่ยนะเขาบอกว่าจึงอยากจะฟังพวกคุณ ผู้จัดรายการว่า
<laughs> จริงเหรอ
ห้าวมากเลย
เออเปรี้ยวอ่ะ
จึงอยากจะฟังพวกคุณผู้จัดรายการว่า
จริงๆในใจเขาเป็นคำอื่น
เออ
การตั้งเป้าหมายว่าอยากมีเงิน10 ล้านในเวลา10 ปีมีความเป็นไปได้ไหมคะถ้าเราลงทุนในหุ้น
อืม
คุณว่าท้าทายไหม
อุ้ยท้าทาย
คุณวิ
ไม่
คุณวิเปรี้ยวมาก
ผมฟัง
คุณวิเปรี้ยวมาก
ที่ พี่พูดปั๊บผมสะดุดเลยไงเพราะว่ามันเป็นเป้าเดียวกับที่ผมคิด
เออ
เออใช่ใช่ใช่
เป็นเป้าเดียวกับที่ผมคิด
แต่เขาระยะวิ่ง
แต่เขา 10ปี
เออตัวเลขเท่ากันเลย
เขาน้อยกว่า
ระยะวิ่งเขา 10 ปี
เออตัวเลขเท่ากันเลย
เขา 10 ปี
ผม 20 ปี
เออ
นี่ผมก็คุยกับคุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์เนี่ยซึ่งก็
ครับ
เป็น CFP คนหนึ่งก็เป็นนักวางแผนทางการเงินคนหนึ่งผมก็บอกเขาเนี่ยเฮ้ยเขาท้าเราสองคนเนี่ยว่าทำได้ไหม
อืม
คำถามเนี่ยอยากมีเงิน10ล้านในเวลา10ปีมีความเป็นไปได้ไหมคะถ้าเราลงทุนในหุ้น คุณเรืองวิทย์ตอบว่า หนึ่งคือไม่รู้นะว่าคุณวิเนี่ยปัจจุบันฐานะทางการเงินเป็นยังไงอะไรไม่รู้เลยมีข้อมูลกว้างเป็นแม่น้ำขนาดนี้
เออเออ
คำตอบก็คือว่ามีโอกาสเป็นไปได้แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณวิ อันนี้บอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้อย่างไร ในกรณีที่คุณวิ ไม่มีเงินเลย ในขณะนี้แล้วอยู่ๆก็มาถามว่า
หาเช้ากินค่ำ
อืม
แล้วก็
รายได้300 ต่อวัน
อืม เออ
รายได้เท่าไหร่ไม่รู้ไงแต่สมมติว่าณขณะนี้ไม่มีเงินพูดง่ายไม่มี
เออ
ยังไม่มีเงินเก็บ
ต้นทุน
เออ
เลยอ่ะ
ไม่มีเงินเก็บสมมติใช้เงินแบบชิวๆมาทั้งชีวิตเนี่ย
คุณวินี่น่าจะอายุเท่าไหร่ไม่รู้เนาะก็ไม่รู้อีก
แล้วก็
ไม่
เนาะ
ไม่รู้ไม่บอกอะไรเลยโจทย์มันกว้างมากไง
บอกเลยเลย
ครับ
ถึงมันท้าทายความคิดนะ บอกว่าอ่ะถ้าอยากจะมี10ล้านใน10ปี ไปนั่งคำนวณตัวเลขให้ก็บอกว่าถ้าคุณวิเนี่ย สามารถที่จะเก็บเงินได้เดือนละ 55,000 บาท 55,000 บาท ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน
อืม
55,000 ใส่เข้าไป 55,000 ใส่เข้าไป
<laughs> เงินเก็บนะไม่ใช่รายได้
เงินเนี่ยกำลังจะอธิบายต่อก็เอาเงินเก็บเนี่ยใส่เข้าไป
อ่าอ่า
แล้วก็ในแต่ละปีเพิ่ม 5%
โดยการลงทุน
No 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 สมมติว่าคูณ 55,000เนี่ย
อ๋อแอดเข้าไปอีกเออ
พอปีที่2ก็บวกเข้าไป 5% ของ 55,000 ก็จะออกมาแถว 57,000แถวๆนั้นก็จะกลายเป็นต้องใส่เข้าไป
57,000 อ่ะ
57,000 แล้วปีต่อไปก็บวกเพิ่มอีก
ครับ
ใส่ไปที่ใส่ไปไหนธนาคารนี่เหรอ
5% เงินเดือนเนี่ยเดือนต่อเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะบอกไงว่าจะทำอะไร
อ๋อ
ก็คือใส่เข้ามาแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือน แล้วเอาไปหาผลตอบแทนให้ได้ปีละอย่างน้อย 10%
อืม
ถึง10ปี จะมี10ล้าน นี่สูตรคณิตศาสตร์พื้นๆ
ใส่ ใส่55,000เป็นเวลากี่เดือน
ก็นี่ไงตลอด10ปี
ตลอดไป ตลอด10 ปี
แต่ไม่ได้หมายความว่า 55,000 นะเพราะปีที่2ก็บวก 5% ปีที่ 3ก็บวก
อ๋อบวกไปเรื่อยๆ5% 5% 5%
5% บวก 5% ไปเรื่อย
แต่ต้องลงทุนให้ได้10%กลับคืนมา
ๆต้องไปหาผลตอบแทนให้ได้ 10% ถ้าทำได้ตามสูตรนี้
ได้10ล้าน
ได้10ล้าน
อืม ผมกำลัง
เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ต้องลงทุน10%มันเท่าไหร่อะ 55,000
ก็ไม่ได้สิมันจะได้ได้ไง
สมมติ
อ๋อ
เล่า
10 ล้านหาร10 ปี หาร12 เดือน เดือนหนึ่งเนี่ย83,000ก็จะมี10 ล้านนะ
อืม
ใช่ป่ะแต่นี่บอกว่า 50,000
แต่นี่แค่50,000 กว่า
แล้วก็เพิ่ม 5% 5% ไปอย่างเงี้ยแต่ต้องไปลงทุนหาให้ได้
อ่า
10% นะ
แต่คุณอะไรเรืองวิทย์ใช่ไหม
คุณเรืองวิทย์
เก่งนะ
เฮ้ยเขาสูตรคำนวณปกติทีนี้คำถามต่อว่า
อืม
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่า อยากให้มันประสบความสำเร็จแบบนี้แต่ว่าไม่ต้องจ่าย 5% ได้ไหมทุกปีจ่าย 55,000 เนี่ย
อืม อืมอืม
55,000 55,000 ปี หยอดเข้าไปแล้วก็เอาไปลงทุนให้ได้ไม่เพิ่มบวก
ไม่เพิ่มเหรอครับ
5% ทุกปีเนี่ย
แล้วลงทุนให้ได้10%
แล้วลงไม่ได้ ต้องไปหาผลตอบแทนให้ได้ 18%
อ๋อ
อ๋อต้องหา 18%
ถ้าเกิดไม่ได้เพิ่มขึ้น 5%ต่อปีก็ต้องหาที่ลงทุนแล้วได้คืนกลับมา18%
อืม
คือจ่าย 55,000 ทุกเดือนเนี่ย <coughs> ลงไปแล้วก็ไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทน 18% ทุกปีทุกปีเป็นอย่างต่ำนะ
แสดงว่าคุณเรืองวิทย์ต้องรู้แน่ๆเลยว่า 18% แทบจะเป็นไปไม่ได้
ถึงจะวิ่งไปถึง 10 ล้าน ก็
ใช่ไหมคือโดยปกติ
คือเอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนว่าบนสูตรเนี้ย ถามว่าถ้าคุณวิ เงินเดือน 100,000 ใช้อะไรก็ไม่รู้แล้วสามารถจะเอาเงิน 55,000 หยอดลงไปได้
55,000 ลงไป
แล้วก็ไปหาผลตอบแทนจากการลงทุนให้ได้
10% อ่า
อย่าลืมเหรอ
10%
อ่า
มันมีความเป็นไปได้นะเหมือนอย่างที่พี่โก้เอาเรื่องตารางการซื้อหุ้นแบบเฉลี่ย
อ่าจ้าอ่า
ถูกต้อง
รายเดือน 3 ปีผลตอบแทนเกิน 100%
เป็น 100% อืม
มันก็เป็นไปได้
ซึ่งถ้าทำตามเนี้ยโอเค คุณเรืองวิทย์บอกว่า ได้แต่จะประสบความสำเร็จแบบนี้จริงหรือมันจะมีปีดีปีเลวอะไรยังไงส่วนคำถามว่าถ้าลงทุนในหุ้น
ครับ
ครับ
จะได้ไหมตอบว่าได้
ได้
อืม
เพราะว่าระยะเวลาเราพิสูจน์แล้วระยะ ทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนระยะทางพิสูจน์หุ้นเหมือนกันว่าทางยิ่งไกลผลตอบแทนเฉลี่ยยิ่งดีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเอาลงทุนแบบนี้แล้วลงทุนในหุ้น
ยิ่งดีอ่า
มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนเกิน 10% โดยค่าเฉลี่ยนะคือแน่นอนละ
โดยค่าเฉลี่ย
โดยเนี้ยแน่นอนละบางปีมันอาจจะวูบหายไปแต่บางปีมันอาจจะขึ้นมาแล้วพอโดยค่าเฉลี่ยมัน
ขึ้นมา โอ
จะ
ครับ
เค
สามารถให้ return ใน10ปีเกิน 10% เนี่ยเป็นไปได้
อืม
คือบางปีมันอาจจะ 100% บางปีมันอาจจะหายไป 50% บางปีมันขึ้นมา 20 อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอกลบทั้งเส้นทาง10ปีเนี่ย มีความเชื่อว่าเป็นไปได้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบตอนนี้ความยากของเรื่องนี้มันก็อยู่ที่ตัวคุณวิแหละ
พอฟังแล้วคนครับถ้าอยู่ในสภาพที่พร้อมจะทำอย่างนี้ผมว่าแกก็ happy นะ
ทีนี้ถ้าสมมติ
แต่ถ้าไม่พร้อมนี่สิ
ว่าคุณวิเนี่ยมีต้นทุนอยู่แล้วด้วยอันนี้ยิ่งง่าย
ครับ
อืม
เช่น
มีเงินอยู่แล้ว
ทำธุรกิจอยู่แล้ว
มีเงินอยู่แล้ว
อ่า
มีรายได้มากกว่าเดือนละแสนอยู่แล้ว
มีอสังหาอ่าอ่า
ก็ไอสัดส่วนที่ต้องไปหยอด
เป็นไปได้
55,000 ก็อาจจะลดน้อยลง
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นคำตอบที่คุณวิท้าทายผมกับคุณเรืองวิทย์ก็มาตอบให้แต่ว่า จริงๆแล้วหลักการของการวางแผนการตั้งเป้าหมายเนี่ย การเขียนเป้าหมายกว้างๆแบบนี้ ไม่ถูกต้อง
อืม
มีคำแนะนำซึ่ง อ่ะก็มีคำแนะนำซึ่งอันเนี้ยก็โดยบังเอิญอีกนะชีวิตเรามันก็มีอะไรบังเอิญเยอะเหมือนกันเนาะ ก็มีผู้รู้ท่านหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของชื่ออะไรวะ
หนังสือ
ยีชุนอะไรนะ ยีชุนเจียน
ชื่อยีชุนเจียน ก็จะเป็นเจ้าของหนังสือ101
อ่า
Powerful Affirmations
อืม
อืมก็มันก็101นะเลยนะมันก็
<laughs>
อะไรอะไรก็เป็น101ไปหมด
คือจริงๆเนี่ยไอ้คำว่า 101เนี่ยมันคือ
บังเอิญหมด
ร้อยเนี่ย
เขาใช้สำหรับ
หลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะ
ไอ้เนี่ยเรื่องการ
การเงินน่ะเหรอ
ไม่ใช่เรื่องของการเคล็ดลับที่จะทำนู่นทำนี่เนี่ย
อ๋อเห
เหมือนแบบ
เขาจะเรียก 101
รอ
108 1,900 อะไรภาษา
เอ
อ๋
บ้านเรา
อใช่ใช่
อ
ซึ่งมันโดยบังเอิญมันโดยบังเอิญแต่มันก็เป็นความบังเอิญที่เข้าท่าดีเหมือนกันว่ามันตรงแล้วมันก็อันเนี้ยเว็บไซต์คือ101ไอเดียของอีตายีชุนเจียนเนี่ย
ครับ
เขาก็มีเนื้อหาเยอะนะแต่ผมว่าหัวใจสำคัญของเขาเลยเนี่ยถ้าคุณ
อืม
ยึดหลักนี้ได้ตอบโจทย์ได้หมด
อืม
คือเขาบอกว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุด จะต้องเข้าสู่ SMART มันฟังแล้วเท่ดีเว้ย
อืม
ต้องแยกเป็นตัวตัว
ตอนแรกฟังนึกว่าฉลาดเฉย
RT
SMART
ๆนึกว่าแค่บอกว่าฉลาดเฉยๆ
SMART
อืม
จริงๆไม่ใช่เนาะมีซ่อนกว่านั้นอีกนะ
ไม่ใช่ เฉลย
เอาว่ามา
เอ๊ะเราเคยเล่นอันนี้
โอ้
ใช่
ย
เปล่าวะ S ต้องย่อมาจาก
SMART เนี่ย
เอามึง
อะไร
เข้าเรื่องเลย
SMART เนี่ยคือ specific
skill อ้าวเหรอ specific เจาะจง
คือต้องเจาะจงนะ
อืม
อ๋อ
M มาจาก measurable
วัด
อ่าฮะ
วัดได้
ได้
A มาจาก achievable
อืม
เอื้อมถึงได้นะ
สามารถเอื้อม
R มาจาก realistic สมเหตุสมผล
เป็นไปได้เออ
อืม
และ T มาจาก time base
เอ๊ะนี่เราเคยคุยแล้วใช่ไหม
เวลาที่เกี่ยวข้อง
เหมือนคุ้นๆนะ
ไม่
จริงมันอาจจะใกล้เคียง
เอาเหรอ
ใกล้เคียง
ที่เราเคยพูดกันแต่นี้
เออ อืม
แต่นี้ คุณลองดูว่าองค์ประกอบการตั้งเป้าหมายของคุณเนี่ย มันเข้าสูตรนี้ไหม
มันเป็น สูตรนี้ไหม
ถ้ามันเข้าหลักของ SMART มันเป็นการตั้งเป้าหมายที่โอเค
ครับ เช่น ผมแล้วกันนะ specific เจาะจง
ให้ผม ขอจดหน่อย
ว่าต้องมีตังค์แน่
ไม่เจาะจงว่าต้องมี10 ล้าน
ๆอืม
เออ
ก็คือเป้าหมายคุณชัดเจนแล้วนะ
ครับ
วัดได้ คือบอกว่า10 ล้าน
ก็มี 10 ล้านก็วัดได้
ก็วัดได้ achievable
ไม่ได้เอาไปให้วัด
เอื้อมถึงได้ไหมไม่ใช่เอื้อมถึงได้ไหม
เป็นไปได้ไหมหมายถึงเป็นไปได้ไหมใช่ไหมเออ
คือเป็นไปได้ไหม ต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้ไม่ใช่แบบมีเงินเดือนเดือนละ
อืม
10,000 บาทแต่บอกอยากมี10 ล้านภายใน10 ปีโอ้โห
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะเพราะนั้น มันสามารถจะเอื้อมถึงได้ไหม
ครับ
อืม
มัน realistic ไหมมันสมเหตุสมผลไหม
อืม คือถ้ามี
แล้วสุดท้ายมันมี time base ไหมก็อย่างคุณก็คือภายใน10 ปีละสมมติ20 ปีสมมติ 20 ปี
เกษียณ 20 ปีไม่ใช่สมมุติพี่ใช่เลย
ก็ชัด 20 ปี20 ปีได้10 ล้าน
ครับ
แต่นี้ไอ้คำว่าเอื้อมถึงได้กับสมเหตุสมผลได้เนี่ยบางครั้งมันสมเหตุสมผลเนี่ยมันอยู่ที่ how to
อืม
แต่เอื้อมถึงได้เนี่ยมันเป็นการประเมินศักยภาพตัวเรา
ครับ
ว่าเฮ้ยเราจะมีปัญญาไปถึงเป้าหมายนั้นไหม
อืม
ยกตัวอย่างรูปธรรมอีกเหมือนกัน ผมก็ยกตัวอย่างในรายการวิทยุเนี่ยคนสองคนเนี่ยดูแตกต่างกันมากเลยนะ
ครับ
แต่ทั้งสองคนไปถึงตำแหน่งนายกเหมือนกัน
อื
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ม
คือเราต้องงบกันเล็กน้อยละถูกต้อง
มาอีกแล้ว
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ไหม คุณลองนั่งนึกดูสิ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย มีคำว่า smart ครบหมดเลย
ก็เขา
คือหนึ่ง
ใช่ใช่
ชื่อมา
เขา specific ว่าเขาจะ
นั่นมาร์ค
อ้าวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
mark ไม่ใช่ smart เขา specific ชัดเจนว่ากูจะเป็นนายก
ครับ
เขาถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นถูกต้อง
ตั้งแต่เด็กๆด้วยนะ
ได้ดูรายการหรือเปล่าตี 10อะตี 10หรืออะไรที่เขามาพูดอะผมจะเป็นอีก20
ไม่รู้
ปีข้างหน้าผมจะเป็นนายกแล้วเขาได้เป็นปีนั้นเลยพอดีเป๊ะ
ก็ใช่ไง เขาเนี่ยคุณยิ่งพูดยิ่งชัดเลย
แล้วพอเขาตั้งเป้าจะเป็นก็ไม่ใช่เขานอนอยู่กับบ้านเฉยๆไปสมัครเป็นอะไรนะของพรรค
ถูกต้องถูกต้อง ยุวะประชาธิปัตย์คือเขาก็มีเส้นทางแล้วมัน realistic มันสมเหตุสมผล
เขาก็ เดินไปตามเส้นทางนั้นจริงๆตัดเส้นทางอื่นทิ้งหมดเลยนะ
มันเอื้อมถึงได้เพราะว่าด้วย connection ถูกต้องมี time base ก็คือมีระยะเวลาที่ชัดเจน
อืม
ครับ
ก็ก้าวไปถึงตำแหน่งนั้น คุณยิ่งลักษณ์ สามารถขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถามว่ามีคุณสมบัติ smart ไหมไม่มีเลยแต่ถามว่าทำไมถึงได้ ด้วยเงื่อนไขข้อเดียว
อานิสงส์
คือมีพี่ชายเป็นอดีตนายกที่ทรงอิทธิพลถูกต้อง
พี่เขาเป็น smart นั้นแทน ดี
สิ่งที่ต้องไม่ลืมก็คือว่า สิ่งที่คุณพูดเนี่ยถูกต้องก็คือการยกตัวอย่างเรื่อง ร้านซักผ้า
อ๋อครับ
คือว่าอุปสรรคเนี่ยเราต้องทำใจตั้งแต่เริ่มต้นการตั้งเป้าหมายและเดินทางไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยทั้งสั้นกลางยาวเนี่ยมันไม่มีทางที่แบบ
smooth ทุกอย่างนะ
คิดลงมือกระทำแล้วมันไปได้อย่างที่เราคิดตลอดเวลา มันมีโอกาสที่เจออุปสรรค
ครับ
และมันมีโอกาสที่อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายเป๊ะๆ แต่ไอ้ลักษณะบวกลบเวลาบ้างบวกลบผลลัพธ์นิดหน่อยมันต้องให้ความคาดเคลื่อนบ้าง
อืมอืม
อืม
อย่าไปแหม
มันจะต้อง
มันต้อง
ต้องเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะอืมมัน
เป๊ะ
สิ้นปีต้องได้
อืม
ๆคือเผื่ออุปสรรค
บางทีหลุดไป 2-3เดือนก็ยังพอ
อืมอืม
ไว้
โอเคนะ อ่า
นะเพราะฉะนั้นการบ้านสำหรับหลักสูตรที่2ก็คือว่าให้ท่านผู้ชม
ต้อง
ลองไปกำหนดเป้าหมายให้มัน smart เดี๋ยวจะมีขึ้นกราฟิกให้มัน smart คืออะไร แล้ววางซิระยะสั้นระยะกลางระยะยาว คืออะไร เน้นเรื่อง การเงินนะ อย่าไปโหฟุ้งกระจายเป็นนายกเป็นอะไรเดี๋ยวมันเปะปะ
เออ เออเอาเฉพาะเรื่องการเงินเออ
ลองไปตั้งเป้าหมายแบบนี้นะแล้วก็เขียนเข้ามาในเว็บไซต์
ครับมันนี่มา
moneymartthai.com ก็ได้หรือจะไปใช้บนช่องทาง ibizchannel.tv ก็ได้
channel.tv ก็ได้
แล้วเดี๋ยวเราจะคัดเลือกมานะฮะแล้วก็จะเอามาขยายความและมาคอมเมนต์ให้ฟังกันว่าโอเคตั้งเป้าหมายแบบนี้โอไม่โออะไรยังไงก็ใช้ชื่อย่อชื่ออะไรไม่จำเป็นต้องมา
อืม
เอาชื่อจริงก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
เออเออ
อันนี้คือเพื่อเดินไปด้วยกันเข้าใจร่วมกันนะฮะ นะเป็นไง
ชอบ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 
น่าตื่นเต้นเร้าใจไหม นี่เป็นหลักสูตรการพลิกชีวิตทางทีวีครั้งแรกเลยนะ
ผมว่านะ
<laughs> ชอบ
คือสำหรับแฟนๆที่อาจจะติดตามรายการนี้มาหลายหลายเดือนแล้วนะ พอฟังตอนนี้ปั๊บนะกำหนดเป้าหมายตัวเองได้ผมว่าเขาทะลุแล้ว
เออ เออจุดประกายริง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 
เพราะฉะนั้นคนที่อาจจะเพิ่งดูวันนี้เป็นตอนแรก
บิงบริงก่อน
เออ
คุณอาจจะยังไม่มี background แบบคนอื่นเขา
ครับ
ดูเราไปต่อ
เออ
อืม
มี teaser ต่อนะ
รับรองครับ
<laughs> โอเค
หยอด
หยอดต่อ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ตอนต่อไปและต่อต่อไปนะครับก็ขอบคุณเครื่องสำอาง
ครับ โอเค
BSC ขอบคุณร้าน ASCB Shop ขอบคุณพี่โก้ครับ
ครับขอบคุณพี่โก้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ